คุณครูให้ทำอะไร
Um, rip the um
อายุอ่านก่อน
rip the colored paper into tiny pieces and place it to fill the circles below with the with the correct color.
โอเค อ่า ถ้าอย่างนั้นต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้าง
Um, color paper.
โอเค you หาซิ color paper อยู่ไหน
Here in my in a um book
อ่าฮะ in your box ใช่ไหม
in this book. Yes, in my box of this book.
โอเค you หยิบออกมาเลย หยิบออกมาเลย มีต้องใช้สีอะไรบ้าง
Here, red, yellow, and green.
หยิบออกมาลูก
So open up. Color red.
yes อันนั้นสีอะไร
สีแดง
อ่าฮะ สีแดงแล้วอะไร สีแดง for อะไร
Um, for star.
โอเค next
Yellow.
yellow คือสีอะไร
Um, สีเหลือง
สีเหลือง for อะไร
Um, red tea.
yes เก่งมาก อ่า ต่อไปสีอะไร the last ใช่ไหมอ่ะสุดท้ายแล้วสีสุดท้ายสีอะไรนะ
Green. Yes. Oh, green.
อือหือ สีเขียว ใช่ไหม
Oh,
green คืออะไร
yes. เอ่อ สีสีเขียว
สีเขียว for อะไร for อะไร
เอ่อ gold.
โอเค บอย อ่ะ ต่อไปต้องเอาอะไร
Um, pencil.
pencil อ่ะ
Pencil.
pencil อยู่ไหน
Um, in my
อืม
in here, my pencil.
โอเค ใช
In this case.
่ you ทำเองได้ใช่ไหม you เตรียมของเองได้แล้วใช่ไหม
Uh-huh. Uh-huh.
โอเค ดูแลตัวเองเนาะ
Pencil.
โอเค pencil อือฮึ
Then scissors.
อ๋อ scissor คืออะไร
เอ่อกรรไกร
และ pencil คืออะไร
เอ่อดินสอ
เก่งมาก you ต้องหัดพูดภาษาไทยด้วยนะคะ
โอเค
เพราะว่าอะไร หนูเป็นคนอะไร
อืมคนไทย
ใช่ครับ อือหือ เก่งมาก โอเค อ่ะ เตรียมของเสร็จหรือยัง
Yes,
อ่ะ แล้วต้องมี อะไรอีกไหม
not yet.
ต้องมีอะไรอีกไหม
Mm-hmm. The
glue glue คืออะไร
Um,
ภาษาไทยเรียกว่า
I don't know.
กาว
Oh, เก้า
โอเค โอเค หนูพร้อมหรือยัง
Yes.
โอเค พร้อมที่จะทำตัดกระดาษกับจ๋าแล้วเนาะ
Huh?
โอเค ขั้นตอนแรกเราตัดกระดาษกันเนาะ
Huh?
ตัดกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆ โอเค you ตัดสีอะไร
Yellow.
yellow คือสี
เหลือง
โอเคหม่ามี้ตัดสี สีนี้
เขียว
โอเคช่วยกันตัดกระดาษก่อนเนาะ you ทำได้ไหม
Again, yes.
เออ you เก่งแล้ว you โตแล้วลูก
Mm-hmm.
ดูเห็นหม่ามี้ทำไหมน้องดูหม่ามี้ก่อน
Yes.
นี่ตัดให้เป็นยาวๆก่อน แล้วเราก็ค่อยมาตัดให้เป็นแบ่งออกมาดีไห
Okay.
โอเค
I'm going to make it super big for mine.
โอเค โอเค you can you can up to you เลยลูกต่อไปหมอมีจะตัดสีแดงนะ you ทำได้ไหม you ทำได้
Yes, I just did not make a lot of pieces, but you made a lot of pieces.
อือหือโอ้เก่งขึ้นเยอะเลยบอย
I'm going to fill your book.
โอ้โหไม่เป็นไรอันนั้นเล็กแล้วลูกเอาอันใหม่อันเดี๋ยวมันจะเล็กเกินไป
Sorry.
too small boy
Well.
โอ้โหใช้กรรไกรเก่งขึ้นเยอะเลย
Oh, oh, here is now a triangle.
โอเค โอเค นั่นคืออะไรไม่เป็นไรครับ
Triangle. There's a triangle here.
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
Right. This triangle's a mouth.
อืมอืมทำไปทำไปเราตัดได้แล้วเนาะได้กระดาษสีเขียวสี
เหลือง
แล้วก็สี
สีแดง
โอเคจากนั้นเราก็มาทำกันเนาะใช้กาวใช่ไหมข้างบนสุดนี้ต้องสีอะไรเนี่ย
อืม อืมสีแดง
สีแดงเอากาวทาที่ไหนทาที่กระดาษตรงนี้หรือทาที่กระดาษอันนู้น
I don't know. I put this here.
I think yes ก็ได้อ่ะอยู่ทำ
Yes, because
อยู่ในวงกลมนี้เนาะใช่ไหมเอาพู่กันไหมครับ
uh, I think yes. I want to do a nice thing.
อ่ะอยู่ทำอยู่ทำอยู่ทำอืมเห็นไหมครับ
Almost.
โอเค
There.
โอเคจากนั้นเราก็จะ
Now. Put the piece of paper.
ใช่อือฮึอยู่ทำอยู่ทำ
Let's do um yellow.
ต้องค่ะทำแบบนั้นได้ไหมครับโอ้เก่งจังเลยอืมเก่งมากโอ้เก่งจังเลยโอเคพอแล้วยังโอเค little bit พอแล้วนะอืม
Yeah.
สีอะไร
Um, yellow.
อืม
เหลือง
สีเหลือง easy for you ใช่ไหม
Yes.
ชอบไหมสนุกไหมครับ
Yeah.
อืม
Little bit more. Here.
โอเคต่อไปต้องทำอย่างไร
And put a green.
ใช่ค่ะ
Okay.
ใช่ทำได้ไหมโอ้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 เก่งไหม
I'm done.
Yes. Red for อะไรลูก
Stop.
ใช่ สีเหลือง for อะไร Yellow for
Um, waiting.
waiting อ่ะ เขียน And the last green for
Go.
โอเค.